สวัสดีครับพบกับผมนะครับเบบอยนะครับจากช่อง บัตเตอร์ฟลาย ฟิล์ม นะครับผม ครับ ก็แมงกะบี้ก็จะถ่ายบรรยากาศนะครับที่ สวนนะครับกระท่อมไม้ไผ่ให้ดูนะช่วงคืนเป็นยังไงบ้าง นะครับ ก็เมื่อช่วงเย็นนะครับ ลมก็พัดแรงนะครับ ก็เป็นสัญญาณว่า ถ้าลมมาอย่างเงี้ยแน่นอนครับ ฝนจะตก นะครับเพราะว่า กรมอุตุก็บอกอยู่นะว่าฝนมันจะตกนะ FC นะไปโน่นกินข้าวอิ่มยัง นะ ลูกสมุนนะแกงลูกสมุน นะครับก็พา FC นะครับเดิน ชมบรรยากาศช่วงคืนนะครับแต่อาจจะไม่สว่างนะตรงเนี้ย อันนี้ผมใช้แฟลช อุปกรณ์เสริมนะครับ ไงไปโน่น ก็จุดตรงนี้คือผมทำได้แค่ตรงนี้นะครับเพราะว่ามันติดต้นไม้นะครับ ถ้าเกิดว่าขอบสระไม่มีต้นไม้นะมันจะสวยกว่านี้ครับแต่มันมี แต่ก็ถือเถอะเอาไว้เป็นร่มเงานะครับผม นี่ก็เป็น ภาพมุมไกลเนาะ นะครับ ช่วงคืนอ่ะสวยครับทุกคน ถ้าเกิดว่าน้ำเต็มสระเนี่ยจะสวยกว่านี้นะครับเพราะว่า มันจะได้เงาสะท้อนมากกว่านี้อีกนะครับอันนี้น้ำมันลด ปริมาณลงนะครับพวกทุกคน ที่ผมมองดาวในค่ำคืนนี้นะครับมันก็ยังมีอยู่นะครับก็ถือว่าดาวยังมีอยู่แต่ว่าก็ไม่แน่หรอก ช่วงดึก ฝนอาจจะตกก็ได้นะ FC นะครับ ครับเดี๋ยวจะพา FC เดินไปฝั่งที่ล้อมลวดหนามใหม่นะครับ น้องหมานี่เวลาที่ผมเดินเนี่ย นะครับเขาก็จะตามมาตลอดนะครับนี่ เมื่อเช้าเนี่ยหายไปกันหมดเลยนะฮะทุกคน หายไปกันหมดเลยอ่ะเมื่อเช้าเนี่ย ดำ หายไปกันหมด นะครับ ไม่เหลือสักตัวนะเหลือดำน้อยตัวเดียวนะครับเมื่อเช้าเนี่ย เดี๋ยวพาเดินชมฝั่งนู้นทุกคน นะครับ ก็เดี๋ยว พรุ่งนี้ช่างน่าจะมากิ้งโอ่งให้นะคิดว่า นะครับถ้าเกิดว่าช่างไม่มาเนี่ยก็ไม่สามารถกิ้งได้นะ มันต้องใช้หลายคนครับทุกคน นะฮะ คิดว่าน่าจะมานะ เพราะว่าไอเนี้ย ยังต้องให้ช่างต่อท่อประปาใส่นะครับ พรุ่งนี้นะฮะ ก็มีต่อท่อประปานะครับ แล้วก็ซื้อก๊อกน้ำมาอะไรมานะ อันนี้เป็น วงบ่อนะ วงบ่อที่จะใส่บัวนะครับ แล้วก็ เป็น น้ำนะฮะ น้ำสำรองเอาไว้กับน้องหมาเวลาเขาหิวน้ำเขาก็จะมากินน้ำที่บ่อบัวน้อยๆเนี่ย แต่เราต้องมีก๊อกไว้นะครับ <coughs> อันนี้ โอเคครับปูนแห้งแล้ว แต่ว่ายังแห้งไม่สนิทนะครับ อะไรมือโน้น หืม นี่ อันนี้ก็เป็นฐานโอ่งแดงนะ FC นะครับโอ่งแดงจะถูกตั้งอยู่บริเวณตรงนี้นะ ครับ ก็จะเอา โอ่งแดงตั้งนะครับ แล้วก็ แต่ว่าคิดว่า ก่อนที่จะเอาโอ่งแดงตั้ง จะต้องล้างโอ่งก่อนนะครับ เพราะว่า โอ่งมันมีขี้ดินอยู่ข้างในเนาะ นะครับพรุ่งนี้ต้องล้างโอ่งก่อน นะครับ แล้วก็ โอ่งมันมีรอยร้าวอยู่ช่วงบนนะ FC นะ แต่ว่ามันไม่ได้แตกนะครับ มันแค่ร้าวนะร้าวเป็นเส้นๆนะครับ แต่ก็ไม่เยอะนะ แต่ก็ซ่อมได้นะ ก็คือการเอาปูนฉาบเนี่ยนะครับ ผสมทรายนะครับทรายหยาบนะครับไป โปะ ตรงรอยข้างใน นะครับ ก็คิดว่ากันน้ำมันซึมออกมาได้นะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะได้เห็นนะครับทุกคน ก็พรุ่งนี้คิดว่าน่าจะเสร็จสมบูรณ์นะ วันนี้เรื่องงานรั้วนะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เนี่ย รั้วก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ก็ต้น หมากหวดนะ หรือว่าต้นมะหวดภาษาไทยนะครับ ก็ เป็นผลไม้ป่านะครับ หายากแล้ว นะครับสำหรับต้นหมากหวดเนี่ยนะครับ อันนี้ต้นเล็กนะครับ ต้นใหญ่มีอยู่ตรงขอบสระ ต้นใหญ่เนี่ย มันก็ต้นไม่ใหญ่มากหรอก แต่มันก็มีช่อมีดอกแล้วแหละ แล้วก็ อีกสักพักมันก็จะมีลูกนะครับ ให้เราได้กินกัน เป็นผลไม้ป่าหายากนะครับ บริเวณตรงนี้ผมก็ พา FC นะครับมาเดินชมด้วยนะครับ นี่นะครับ ก็ได้ล้อมเสียที นะครับผมคราวนี้เราก็ข้ามไปฝั่งในนาไม่ได้แล้ว ข้ามได้แต่ว่าลำบากครับต้องลอดไม่ให้ลวดหนามเกี่ยว แต่ว่า เราก็คงไม่ข้ามหรอกครับ FC เพราะว่าจุดบริเวณนี้นะครับ พื้นที่นะครับ พื้นที่ขอบสระนี่มันก็กว้างนะฮะ นะครับผม ก็พรุ่งนี้ผมก็จะเก็บรายละเอียดนะครับ ตรงขอบนะครับ ผมก็ยัง ปรับดินยังไม่หมดนะครับ แต่ว่าก็ได้ปรับมาเยอะอยู่นะครับ ก็เหลืออีกนิดนึงนะครับ ปรับดินแล้วก็เอาพวกเศษรากหญ้าเศษ กิ่งไม้ใบไม้ นะครับ เอาไว้เป็นเชื้อฟืนนะครับ สำหรับในค่ำคืนนี้นะครับผม ก็ตรงนี้ดินไม่พอนะครับ เพราะว่าแมคโครเขาลอก ขอบนอกนะครับ มันก็เลย ดินไม่พอนะครับ สังเกตว่าช่วงตรงนี้ดินมันจะหายเยอะนะครับ หายเยอะเพราะว่าดินไม่พอ รถไถก็ดันได้เฉพาะช่วง ขอบสระเท่านั้นนะครับ แต่ก็โอเคนะครับ ก็ดันขอบสระก็ทำให้พวกหญ้าพวกอะไรเนี่ยมันไม่มีแล้ว นะครับ ตรงนี้ก็ปิด ทางคนเข้าอย่างถาวรนะครับ บริเวณนี้ก็ล้อมลวดหนามหมดแล้วก็เป็นเสาไม้นะทุกคนนะ ครับ น้องหมาเวลาเราเดินมาเนี่ยเขาก็จะเดินตามนะครับทุกคน อันนี้ก็เป็นเสาไม้เก่านะ คือไอเนี้ยมันสั้นครับ ช่างเขาเลยเอาออกนะครับ มันผุด้วยนะ ก็เลยใส่ไม้ยูคาไปแต่เสียดายหน่อยต้นมันเล็ก ก็ยังดีอะที่มีอะจริงๆมันไม่มีไม้ไง นะครับ เสียดายต้นมันเล็กนะครับ เนี่ยครับ จริงๆถ้าปรับ บริเวณดีๆเนี่ยนะครับ ดันดินให้เสมอขอบ เสาเนี่ยพื้นที่จะเยอะนะครับ พื้นที่เยอะเหมือนกันนะทุกคน ก็ข้างหลังก็เรียบร้อยไปแล้วเนาะ คุณนุ่นเคี้ยวอะไรอ่ะ เนี่ย เคี้ยวอะไรไม่รู้เคี้ยวหญ้า โอ้โหได้ละดาม ดามยังมีส่วนร่วมนะ FC ฮะ ปุยนุ่นก็เคี้ยวหญ้าเล่นนะ FC นะ ดำมาแย่งเดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดนดำอ่ะ อย่าแย่งปุยนุ่นสิ ปุยนุ่นกำลังเคิม เนี่ย <laughs> ครับปุยนุ่น วันนี้หายไปนะฮะครึ่งวันเนี่ยผม โอ้โหนึกว่าเจ้าของเอาไปที่ไหนแล้ว นะครับยังอยู่นะโอ้ดีใจ นะครับความรู้สึกที่แบบว่าเฮ้ยหมาเราหายจริงๆหมาเราไหมก็ไม่ใช่หมาเราหรอกครับ เป็นหมาเขาแต่ว่ามันมาโตในที่เราอะนะ มันอยู่กับเราซะส่วนมากนะทุกคนเนี่ย ทั้งกลางวันทั้งกลางคืนเนี่ยมันอยู่กับเราซะส่วนมากแล้วก็ ช่วงคืนเนี่ยนะครับ ปุยนุ่นแล้วก็หมาหมาทั้งหลายเนี่ยเขาไม่ได้นอนที่กระท่อมตรงนี้นะเขาไปนอนไอ้ตรง รั้วหน้าบ้านนะ ไอ้ที่มันมีไฟอะนะครับ บางตัวก็มานอนไอ้ตรง ที่วางรองเท้าหน้าตู้คอนเทนเนอร์นะครับ นะก็คือ หน้าร้อนเนี่ยมันนอนตรงไหนก็ได้ครับ เพราะว่ามันบรรยากาศมันไม่หนาวเนาะ นะครับ ถ้าเป็นสมัยหน้าหนาวน่ะ ผมต้องหาฟืนมาก่อไฟให้น้องหมาเนี่ยได้นอนผิงกันนะครับ ช่วงนั้นลำบากอยู่นะ เพราะว่า หมาหนาวนะครับ หมาหนาว แต่ว่าหน้าหนาวก็ผ่านมา ด้วยดีนะครับ ก็น้องหมาก็ผ่านฤดูหนาวมาเนาะ พวกเราก็เจอน้องหมาเนี่ยก็ช่วงปลายฝนนะ ปลายฝนต้นหนาวนะครับ ได้มาเจอพวกปุยนุ่นเนี่ย ปุยนุ่นยังตัวนิดเดียวอยู่เลย นะครับ ยังตัวเล็กๆ แล้วก็ยัง <laughs> ตัวเล็กๆมันก็น่ารักกว่านี้เนาะแต่ตอนนี้มันก็น่ารักแหละ แต่ว่า หมามันเริ่มโตอะนะครับเนี่ย อะไรละดำ เนี่ยมีส่วนร่วม ปุยนุ่นนี่ไม่สนครับ กัดหญ้าไปก่อนนะฮะ กระวนกระวาย นะ <laughs> ฟันคมนะฟันคม น้องหมานี่ฟันคมจริงนะ FC เนี่ยฟันน้ำนมกำลังขึ้นเนี่ยโอ้ยเจ็บ นี่แน่ ก็ต้องระวังนะ FC นะเพราะว่า วัยเนี้ย มันเป็นวัยกำลังแบบหมั่นเคี้ยวนะ ฟันมันคมจริงนะ FC นะครับ ฟันมันไม่ใหญ่หรอกมันเล็กๆเนี่ยมันกัดกันนะเดี๋ยวดำจะโดนปุยนุ่น นะครับ เล่นดีๆดำเล่นแรงนะ เดี๋ยวฮะเดี๋ยวฮะ เดี๋ยวฮะเดี๋ยวฮะ เห็นไหมปุยนุ่นเขาทำอะไรอยู่ เนี่ย อืมอืม อืม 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 โอ้กบเขียดร้องแสดงว่าฝนจะตกนะทุกคน ฝนจะตกแน่นอน ไปแล้ว <laughs> ดีแล้ว ปุยนุ่นเรามันนะฮะมันอย่างบอกไม่ถูกนะฮะทุกคน เป็นการแบบว่าฝนเคี่ยวเลยนะ ครับ นี่กะจะกินเลยหรือไงปุยนุ่น นะครับ ปุยนุ่นนี่กะจะกินเลยนะ FC แงบแงบแงบ นั่น นะครับ ผมก็ <laughs> พามาเล่นกับน้องหมานะครับ เดี๋ยวพาหมาเข้าไปกระท่อมก่อน ก็คืนนี้ยังบรรยากาศดีอยู่ แต่ว่าถ้าหลังจากคืนนี้ก็ไม่แน่นะครับ เพราะว่าเหมือนฝนจะตกนะครับ เห็นไหม FC ช่วงคืนสวยนะครับ คือเราเดินมาเนี่ยเราสบายเลย เพราะว่ามันเรียบมันโล่งเนาะ เดินชมสระกลางคืนได้อย่างสบายสบาย นี่ครับ ก็เป็นบรรยากาศยามค่ำคืนนะทุกคนนะ ครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบคลิปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ